สวัสดีทุกคน ใครที่ อยู่ด้วยกันตรงนี้นี่ วันนี้จะครบถ้วนแน่นอนในเรื่องของ การสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ มันขึ้นอยู่กับว่า เราอะทำอาชีพอะไร การสร้างเนื้อสร้างตัวนี้ มันเกิดขึ้นได้กับทุกอาชีพนะพวกเรา มันเกิดขึ้นได้ กับทุกจังหวะชีวิตถึงแม้ว่า ในบางจังหวะชีวิตของเรานั้นน่ะ ดวงจะบอกว่า มันมีช่วงจังหวะที่เรา อาจจะ ยังไม่ค่อย เขาเรียกนะ ยังไม่ค่อยจะเงินคล่องเท่าไหร่ ใครอยู่ในจังหวะที่เงินยังไม่คล่อง กด0ใครอยู่จังหวะที่เงินสบายๆ กด9มันแตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่อาจารย์ย้ำทีนึงนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในจังหวะชีวิตใดๆก็แล้วแต่พวกเรา ไม่ว่าพวกเราอยู่ในจังหวะชีวิตใดๆก็แล้วแต่ เราอะสามารถ ที่จะนะ สามารถที่จะ มีเงินมีทองอะได้ทั้งหมด ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะรู้ ให้เราพิมพ์วันเกิดของเราขึ้นมา เพราะว่าอะไรทำไมอาจารย์ให้พิมพ์วันเกิด เพราะ วันเกิดของเราจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่า เราจะได้เงินได้ทองจากทางไหน ย้ำอีกทีนะบางคนบอกอาจารย์ เรา ทำงาน เป็นคนที่กินแค่เงินเดือน เงินทองจะมากมายเพียงใดมันก็มีเพดานจริงหรือเปล่า ใครคิดว่าจริง อาจารย์คิดว่าถูกครึ่งหนึ่งนะ คือ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราเป็น คนที่ทำงานแบบมีเงินเดือนใช่ไหม เราอะ มีเงินที่ได้แน่ๆอยู่แล้วเท่านี้บาท ถูกต้องป่ะ มีเงินที่ได้แน่ๆอยู่แล้วเท่านี้บาทซึ่งสมัยนี้นะ พูดตามตรงนะคนที่มีเงินเดือน มันรู้สึกมีความอุ่นใจอยู่ลึกๆว่ายังไงเสีย เราอะ พอสิ้นเดือนเราได้เงินแน่ๆจะเป็นวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ได้เงินแน่ๆแต่อีกครึ่งหนึ่ง <coughs> คือเวลาที่เราใช้ชีวิต ตอนที่เราเสี่ยงโชคตอนที่เราเจรจาตอนที่เรารอโชคลาภตอนที่เราอาจจะมีลาภลอยมา มันก็เป็นส่วนที่เราได้เพิ่มมาถ้าได้เพิ่มจากเงินเดือนมามันก็คือกำไรทีนี้ จังหวะแล้วก็ วาสนาชีวิตของแต่ละคนน่ะ ก็จะบอกได้ไงว่า เราจะไปเจอกับอะไร จะบอกได้ว่าเราอ่ะจะไปเจอกับอะไรที่ทำให้เราอ่ะได้โชคลาภ อาจารย์เนี่ย จะแบ่งออกเป็น7 วันเลย ดังนั้นเราเกิดวันอะไรพิมพ์วันเกิดของตัวเองเข้ามานะเดี๋ยวจะไล่เรียงไว้ให้ ทีละอะไรนะ ทีละวันเกิด คนที่เกิดทั้ง7วันน่ะ จะมี วาสนาการเงินน่ะที่แตกต่างกันไป คือ วาสนาการเงินเนี่ยมันคือ สิ่งที่เราสั่งสมมา นับภพนับชาติไปถ้วนจนถึงชาตินี้ด้วยเอ๊ะ ถ้าพูดแบบบ้านๆง่ายๆนะเราสร้างความถนัดอะไรให้กับตัวเองเอาไว้เราก็จะมีวาสนา หรือได้สิ่งนั้นนั่นแหละมาในชาตินี้ ไล่ทีละวันเกิดเลยนะ คนที่เกิด ในวันจันทร์เนี่ยนะ มีวาสนาที่จะได้เงินน่ะ มาเรื่อยๆไม่ขาดตอน วิธีสังเกตวาสนาคนที่เกิดวันจันทร์ข้อหนึ่งนะ เวลาที่ เกิดมาใช้ชีวิตทำการทำงานใดๆก็แล้วแต่บางคนยังไม่ทำการทำงานเลยแต่ว่า อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูของใครบางคน พอเงินจะหมดจะหมดเนี่ยเหมือนกับบุญเก่าอะมีเยอะไง จะมีคนเติมเงินเข้ามา <laughs> เติมเงินเหมือนอะไรดีเหมือนมีการ เติมเข้าไปในบัตรอะไรทุกอย่างหนึ่งก็คือพอเงินจะหมดจะหมดอ่ะคนที่เกิดวันจันทร์จะมีวาสนาที่จะมีเงินเติมเข้ามา แต่นะถ้าคนวันจันทร์นะเป็นคนที่ทำธุรกิจค้าขายเนี่ยนะ คือจะบอกว่าโดยเฉพาะยิ่งคนที่สวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิคู่แบบนี้นะ อันเนี้ย เงินเข้ามาไม่ใช่น้อยนะ เวลาที่ใช้กำไลสมบัติจักรพรรดิคู่แบบนี้เงินเข้ามาไม่ใช่น้อยนะ เพราะอะไรเพราะคนวันจันทร์เนี่ย มีวาสนาได้เงินต่อเนื่องอยู่แล้ว ประกอบกับความอ่อนโยนการรู้จัก take care ดูแลในบรรดา7วันเกิดนะ คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ย มีทักษะนะในการที่จะ take care ดูแลบริการคนดี นะสมมติเราเป็น คนที่ต้องทำธุรกิจหรือว่าแม้แต่เป็นแค่คนรักคนหนึ่งเป็นคนที่อยู่ข้างๆใครสักคนหนึ่งอ่ะคนจะรู้สึกดีเวลาอยู่กับเราดังนั้นถ้าสมมติเรามีอะไรนิดหนึ่งเขาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ได้ สายเปย์เนี่ยชอบคนวันจันทร์ ถ้าค้าขายเขาก็ชอบพ่อค้าแม่ค้าวันจันทร์ที่มีความอ่อนหวานอ่อนโยน ถ้าอังคารมีไหมคนอังคารเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงคนน่ะได้ง่ายที่สุดสนิทกับคนเร็วที่สุดจริงใจมากที่สุด รอยยิ้มเสียงหัวเราะของคนอังคารเนี่ยมันเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่สดใสเต็มไปด้วยพลัง นั้นถ้าคนวันอังคารเนี่ยจะประกอบอาชีพใดก็แล้วแต่ การเงินของเขามันจะมาจากความไว้วางใจกับความรู้สึกว่าคุ้นเคย พวกเราอ่ะ คิดว่าจริงหรือเปล่าว่า ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อข้าวซื้อของหรือจะจ่ายเงินหรือจะจ้างงานหรือจะเอาเงินเอาทองไปให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ จริงหรือไม่พวกเราที่เราอยากจะเอาเงินน่ะไปให้คนที่เรารู้สึกดีที่สุดรู้สึกคุ้นเคยที่สุดรู้สึกไว้ใจและสนิทสนมมากที่สุดอย่างน้อยนะ ถึงแม้จะซื้อข้าวซื้อของเราก็อยากซื้อข้าวซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าที่ดูเป็นกันเองมากที่สุด จริงหรือไม่ นั่นแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอังคารที่สวมใส่กำไรสมบัติจักรพรรดิแบบนี้บางคนบอกไม่ใช่แค่สวมใส่กำไรสมบัติจักรพรรดินะอาจารย์ ที่ บ้านที่ร้านเนี่ยก็มียันมหาเศรษฐีอันนี้เป็นยันมหาเศรษฐีแบบส่วนบุคคลนะ มีตั้งวางเอาไว้เพื่อดูดทรัพย์เรียกทรัพย์โดยตรงนี่อาจารย์ทำให้ทีละคนใครอยากทำค่อยบอกหลังไมค์นะ เพราะว่ายันเศรษฐีเนี่ยจะเป็นยันที่เรียกทรัพย์เข้ามาที่ตัวเราโดยตรงอาจารย์ลงชื่อสกุลเราเอาไว้ วันพุธล่ะวันพุธนี่ตำราท่านว่าเกิดมาเพื่อการเจรจาค้าขายหัวการคิดการค้าดีเป็นเลิศที่สุดในบรรดา7วันคนที่เกิดวันพุธนะ คือเขาเตรียมตัวรวยแต่เด็ก พวกคนวันพุธนี่ บางทีเขาเรียกหัวการค้า แต่เด็กแต่เล็กมานี่ หยิบจับอะไรไปทำธุรกิจไปขายได้ มีรายได้เร็วที่สุดอ่ะใครนะ ที่เกิดวันพุธนะ โดยสถิติแล้วอ่ะจะมีรายได้ตั้งแต่ช่วงเรียนตั้งแต่ช่วงเป็นเด็ก ถือว่าง่ายๆทักษะ การค้าขายมันติดตัวข้ามภพข้ามชาติมันหยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด แล้วเจรจาเก่งพูดดีหัวการคิดดีก็คือคล้ายกับว่า ค่อนข้างที่จะมองหาว่าอะไรที่มันเอาไปขายได้เอาไปทำธุรกิจได้งั้นคนวันพุธเนี่ยนะพอจังหวะโอกาสดีๆอ่ะได้หยิบจับอะไรขึ้นมาเนี่ยธุรกิจมันไปรุ่งเลย แล้วคนวันพุธที่สวมใส่กำไรสมบัติจักรพรรดิแบบนี้เนี่ยนี้ถือว่าเน้นได้เงินเยอะๆคนบอกอยากได้ชัวร์อาจารย์ ก็เอายันมหาเศรษฐีเนี่ย ตั้งไว้ที่บ้านที่ร้าน เพื่อดึงดูดเงินเข้ามาไม่ว่าจะทำอาชีพใดก็แล้วแต่ เงินเข้าดี บางคนบอกอาจารย์ มีโอกาสมาพบกับอาจารย์เนี่ยขอให้ลงพิธีกรรมที่เขาเรียกว่าฝ่ามือทองคำได้ไหม ก็ได้นะการลงวิชาฝ่ามือทองคำอาจารย์เอาทองแปะเข้าไปที่มือ แล้วก็ว่าคาถาเรียกทรัพย์รับโชค แบบนี้ไม่ว่าเราจะมีวัตถุมงคลอะไรหรือไม่ก็แล้วแต่มือเราอะนะ หลังจากที่ลงวิชาฝ่ามือทองคำแล้วไปหยิบไปจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ต่อมา วันพฤหัสบดี พระฤหัสบดีเนี่ยเป็นประเภท หากินกับความรู้ <laughs> ใช้ความรู้นะในการทำมาหากินดีแล้วก็คือบางทีมันไม่จำเป็นต้องไปเป็นครูไปขายความรู้หรือว่าสอนเอาเงินเอาทองอะไรอย่างเดียวนะ สมมติพระฤหัสบดีจะประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่สมมติค้าขาย ก็จะเป็นวันที่สามารถที่จะ ให้ความรู้คน เพื่อที่จะให้เขาเกิดข้อมูลครบถ้วนมากพอที่จะซื้อข้าวซื้อของได้ ถ้ามองในแง่พระหัสบดีใช้ชีวิตใช่ไหม ในการทำงานแบบกินเงินเดือนนะสมมติใช่ไหม ก็จะได้รับความไว้วางใจในฐานะของคนที่มีความรู้ความสามารถหรือว่ามีแง่คิดมุมมองที่จะมีเป้าหมายมีหลักการอะไรก็แล้วแต่ที่จะวางแผนแล้วก็นำพาองค์กรห้างร้านบริษัทไปสู่ความสำเร็จได้ มันก็มีมูลค่านะไอ้ความรู้หรือการรู้จักวางแผนของพระหัสบดีมันมีมูลค่าถ้าขายของก็ขายดี ถ้าทำการทำงานก็มีความน่าเชื่อถือดีตำแหน่งหน้าที่ดี เห็นว่า วันศุกร์อ่ะวันศุกร์เป็นพวกที่หากินเก่งหากินคล่องคือวันศุกร์เนี่ยรสนิยมดี ใช้ของดี รู้จักการกินการเที่ยวการใช้ชีวิตดี ทีนี้คนวันศุกร์พอ จะไปทำธุรกิจก็รู้จักที่จะเลือกของที่คนเขารักเขาชอบอยู่แล้วไง ทีนี้ถ้าเรามองคนวันศุกร์ คุณสมบัติข้อหนึ่งคือมีเสน่ห์แรงเหลือเกิน นั้นพอคนวันศุกร์จะทำอะไรก็แล้วแต่มีกำไรสมบัติจักรพรรดิสักคู่หนึ่ง หรือมียันเศรษฐีที่เอาไว้ที่บ้าน นะที่ร้าน เงินก็เข้าง่ายอยู่แล้วเพราะว่า เขารักเขาหลงพ่อค้าแม่ค้าคนนี้เขารักเขาหลงคนทำธุรกิจคนนี้เขาโปรดเขาปรานนะคนที่เป็นพนักงานคนนี้วันศุกร์มีเสน่ห์ดีวันเสาร์นี่เข้าทำนองคนจริงพูดน้อยต่อยหนัก พิสูจน์ตนด้วยผลงาน ทำงานอย่างเดียวไม่ สร้างภาพ แล้วก็เป็นคนที่พูดสั้นแต่ความหมายกว้าง ทำอะไรแบบเข้าตากรรมการเยอะโดยที่ไม่จำเป็นต้องโชว์ออฟ คนวันเสาร์นี่เป็นคนที่เขาเรียกว่าใจถึงพึ่งได้ถ้าใครที่มองดูคนวันเสาร์ดีๆจริงๆแล้วอ่ะจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้เชื่อใจได้ แบบเราเคยเห็นคนที่แบบไม่พูดเยอะแต่ว่า ทำมากกว่าพูดอ่ะคนวันเสาร์ ดังนั้นจะทำธุรกิจการงานหรือว่าจะเป็นพนักงานอะไรก็แล้วแต่นะ เราอ่ะแค่รักษาหน้าที่ที่เราชอบทำอยู่แล้วเราสวมใส่กำไรสมบัติจักรพรรดิสักคู่หนึ่งแบบนี้นะ เป็นคู่เงินทองนะ มียันมหาเศรษฐีนะอยู่ที่บ้านที่ร้านนะ แค่นี้เงินเข้าเรื่อยๆเพราะคนไว้เนื้อเชื่อใจจาก การกระทำของเราเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว วันอาทิตย์ล่ะวันอาทิตย์นี่เป็นพวกที่ ดาวเด่นโดดเด่นทำอะไรก็มีคนจับจ้องอยู่แล้วจะขายอะไรก็ดูแพง จะสร้างแบรนด์คนก็รู้จักจะทำอะไรคนก็อยากจะเป็น FC มาอุดหนุน ไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรใดก็แล้วแต่คนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นจุดสนใจ จะเป็นจุดสนใจ ที่คนอ่ะเขาอยากจะเข้ามาเมียงมองดูซิว่าเอ๊ะ นี่ เรา ทำอะไรอยู่ขายอะไรอยู่อยากอุดหนุนคือ สมมติของอะไรแล้วแต่นะคนเกิดวันอาทิตย์พอถือมันดูแพงเลย <laughs> ดังนั้นถ้าเป็นของกิจการแล้วขายของราคาสูงได้ ถ้าเป็นคนที่ทำงานในองค์กรก็จะเป็นคนที่อยู่ในระดับหัวหน้า นะอันนี้คือคุณสมบัติวาสนาการเงินนะ ของคนทั้ง7วันเกิดส่วนการเสริมเนี่ยถ้าใครอ่ะ ที่อยากจะให้เงินเข้ารัวๆ ใช้กำไรสมบัติจักรพรรดิคู่เงินทองแบบนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ติดตัวเรียกทรัพย์ ทำอะไรต้องมีกำไรใช่ไหมนี่ส่งไปทั่วโลกเลยนะส่วนยันมหาเศรษฐีนั้นน่ะเอาตั้งไว้ที่บ้านที่ร้านของเรา ใครมีร้านไว้ร้านใครมีบ้านไว้บ้านมีห้องไว้ห้อง ส่วนใครที่วันหนึ่งมีโอกาสได้มาพบกับอาจารย์เนี่ยอยากจะลงพลังพิธีกรรมเรียกทรัพย์รับโชคให้ติดตัวไปเลยก็เอามือมาให้อาจารย์ลงวิชาฝ่ามือทองคำนะเป็นวิชาที่เรียกทรัพย์นะไม่ว่ามือเราไปหยิบจับอะไรนับจากวันที่ลงพิธีกรรมจะมีเงินทองไหลมาเทมาหยิบจับเป็นเงินเป็นทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในที่สุดนะอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์มาแนะนำที่จะบอกเราในวันนี้ แล้วเราเกิดวันอะไรแต่ละคน เพราะว่าในบรรดาคนที่ มีคุณสมบัตินะ ที่แตกต่างกันไปเนี่ย มันก็จะทำให้ได้ วาสนาช่องทางการเงินที่ต่างกัน เราเกิดวันอะไร แล้วเราอาชีพอะไร ดังนั้นพิมพ์วันเกิดกับอาชีพมาให้อาจารย์ อย่างวันศุกร์ใช่ไหมยังไม่ได้บอกอาชีพถ้าบอกอาชีพด้วยอาจารย์จะบอกได้ว่า วันศุกร์เนี่ย จะได้เงินมา ด้วยวิธีไหนดังนั้นพิมพ์วันเกิดในรอบสัปดาห์นะแล้วก็อาชีพ เดี๋ยวอาจารย์ไล่ตอบให้นะทีละคนเนาะ มีเวลา คนที่เกิดในแต่ละวันเกิดกับอาชีพเนี่ยมันมีเส้นทางการได้เงินต่างกันไปอย่างวันศุกร์เป็นแม่บ้านใช่ไหม ถ้าเกิดว่า คนน่ะ ที่ เกิดวันศุกร์เป็นแม่บ้านจะเป็นแม่บ้านที่มีเสน่ห์ที่สุด รสนิยมดีรู้จักเลือกข้าวของรู้จักดูแลบ้านช่องดี ดังนั้นคุณค่าเราก็อยู่ที่การที่ ใช้คุณสมบัติที่เรามีนั่นแหละจัดแจงนะ ทำให้บ้านสวยงามเท่านั้นพอคุณค่าเราเนี่ย เหลือมหาศาล คนเกิดอังคาร คนเกิดอังคารขับรถนะ ขับรถจ้างใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคนเกิดอังคารขับรถรับจ้าง คุณสมบัติของอังคารเนี่ยทำงานเกี่ยวกับยวดยานพาหนะอยู่แล้ว คือเราเป็นคนกล้าเป็นคนที่ ทำอะไรแบบ เสี่ยงๆได้ดีนะ แต่ว่า เราต้องระวังความเร็ว <laughs> คนอังคารเป็นคนกล้าแล้วก็เป็นธาตุลม ลมที่มันหมุนเร็วๆดังนั้นเวลาขับรถก็อาจจะ ต้องระวังความอะไรนะ ความกล้ามากเกินไปต้องระวังนิดนึงนอกนั้นนะทำอะไรทำได้ดีหมดพฤหัสบดีทำสปาก็จะเป็นคนที่ทำสปาไปด้วยแล้วก็เหมือนกับลงลึกไปใน องค์ความรู้ สามารถที่จะเลือกใช้ วัสดุใช่ไหมอุปกรณ์ องค์ความรู้ต่างๆ ที่ลงไปกับลูกค้าถึงแม้จะไม่ได้พูดไม่ได้อธิบายนะแต่ว่าคนที่มารับบริการจากพฤหัสบดีที่เกิดที่ทำสปาใช่ไหมเขาก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้โหมือเราถึงมือเราดี มีสิ่งที่เป็นคุณภาพให้เขาเขาก็ติดใจ นะ ติดใจ อยากจะ อะไรมาอีก อยากจะมาอีก นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เราเกิดพฤหัสบดีแล้วเราใช้ความรู้ของเราฝึกฝนเข้าไป ทำอะไรที่เป็นสปาใช่ไหมต่อยอดไปมันมีศาสตร์นี้มันมี สิ่งให้เรียนรู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ วันเสาร์เย็บผ้า อย่างวันเสาร์เย็บผ้านี่ คือ เป็นอะไรอ่ะเป็นคนที่ทำแบบจริงจัง ทำแล้วเนี่ยไม่ลดละเลิกสิ่งที่ จะเป็น เขาเรียกนะ จะเป็นคุณภาพ เป็นความอดทนนี่แน่นอนอยู่แล้วคือบางทีนะ การเย็บผ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความอดทนแต่ว่าการที่จะ เรียนรู้ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตลอดเวลาเราเกิดวันเสาร์เราจะมีคุณสมบัติในการที่จะค่อยๆปรับปรุงงานของเราให้มีคุณภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆคือถ้าสมมติว่ามันจะต้องค่อยๆประดิษฐ์ประดอย ค่อยๆทำงานเยอะงานน้อยกันแล้วแต่ นะ มันก็จะ ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ความอดทนเยอะซึ่งวันเสาร์ทำได้ดีมาก อดตาหลับขับตานอนในเรื่องธรรมดาเลยใช่ไหมของวันเสาร์นั่นแหละคุณสมบัติของเราดี พวกนี้เวลาที่มีโอกาสได้มาลงฝ่ามือทองคำ นะกับอาจารย์นะมันได้เงินเยอะเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะวันเสาร์ที่ค้าขาย บางคนน่ะ เกิดวันเสาร์แล้วเป็นคนค้าขาย คนวันเสาร์ที่ค้าขายเนี่ยนะ เป็นคนที่จริง พูดจริงใจถึง นะกล้าที่จะ เรียกว่าของเป็นยังไงก็พูดอย่างนั้น นะอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยไม่มีบิดเบือน มันเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจที่เรามีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ทุกคนนะที่ค้าขายจะเป็นแบบคนวันเสาร์ได้ นั้นให้รักษาความจริงใจของตัวเองเข้าไว้ แล้วก็บางครั้งคนวันเสาร์นะจริงหรือไม่ ยอมเข้าเนื้อถ้าเกิดว่า คุณภาพมันยังไม่ได้ดั่งใจ โอ้โหไอ้สิ่งเนี้ยมันอาจจะดูเหมือนกับ ทำไมเรายอมเสียเปรียบคนอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ย มันมี การบอกต่อกันนะ มันมีการรับรู้แล้วก็จดจำนะว่าอ๋อถ้าคนวันเสาร์ค้าขายคนนี้เนี่ย เขาอะยอมเสียสละในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อได้วันหนึ่ง ถ้าเราอะมีโอกาสอุดหนุนเขาเราจะอุดหนุนเขาเยอะๆอุดหนุนเขาแล้วก็บอกต่อเขาด้วยเห็นไหมกลายเป็นว่าไอ้ความเสียสละของวันเสาร์อะแม้เพียงเล็กน้อยซึ่งพูดตามตรงนะวันเสาร์เนี่ยเสียสละเป็น <laughs> เรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเขาอยู่แล้วแต่อาจารย์จะพูดว่า วันเสาร์จ๋าโปรดทราบนะว่าความเสียสละการเสียสละของเรานั้นน่ะ มันจะไม่สูญเปล่าหรอก มันจะไม่สูญเปล่าวันหนึ่งมันจะตอบแทนกลับมาในรูปแบบหนึ่งเสมอ นะ คือมันคือความมั่นคงของชีวิตเลยเพราะอะไรเพราะคนเชื่อใจเราแล้ว คนก็อยากจะอุดหนุนเราต่ออยากจะบอกต่อดังนั้นตัวเราอะ เหมือนคำโบราณที่ท่านว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนี่ยของจริงเลยเป็นอย่างนั้นแหละ เข้าใจไหมคนก็จะรู้สึกว่าไว้เนื้อเชื่อใจเรา วันจันทร์เสริมสวยอันนี้ถือว่าทำอาชีพที่ถูกโฉลกตรงโฉลกกับเราโดยตรงเพราะว่าวันจันทร์เนี่ย เกิดมาเพื่อทำอะไรที่งดงาม เกิดมาเพื่อทำอะไรที่อ่อนช้อยมีเสน่ห์เป็นการดูแล take care คน โดยพื้นฐานเลยอยู่แล้ว นะอย่างวันศุกร์เขาก็ทำได้แต่วันศุกร์เนี่ยจะเน้นแบบทำอะไรที่มันดูเหมือนกับ แปลกนะพิสดารเปรี้ยวเซ็กซี่แต่วันจันทร์เหมือนกับเรียบง่ายอยู่ได้เรื่อยๆนั้นใครเกิดวันศุกร์ทำอาชีพแล้วก็ลองบอกมานะแต่ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยทำเสริมสวยเนี่ยอยู่ได้นานอยู่ได้เรื่อยๆ โบราณท่านว่าเรียบง่าย จะมีเสน่ห์และอยู่ได้นาน นั้นถ้าวันจันทร์เนี่ย ทำอาชีพเสริมสวยใช่ไหม เราอ่ะให้รู้จักประดิษฐ์ประดอย ลงรายละเอียดตามความถนัดของเรานั่นแหละ ตามความถนัดของเรานั่นแหละ สมมุติว่าเป็นวันอังคาร แล้วก็ทำอาชีพเกี่ยวกับ ร้านน้ำร้านอาหาร อย่างอังคารเปิดขายน้ำขายอาหารกับศุกร์เปิดน้ำกับอาหารต่างไงรู้ไหม อังคารขายแบบสนุกสนาน <laughs> ศุกร์ก็สนุกสนานแต่ว่าศุกร์เนี่ยมันจะเจือปนไปด้วยเสน่ห์ อังคารแบบสนุกสนานมันจริงใจศุกร์เนี่ย มีเสน่ห์เย้ายวนน่าติดใจ <laughs> เห็นไหมมันมีความถูกโฉลกแต่ว่าความคล้ายๆกันนิดนึง คล้ายๆกันนิดนึง นะ คือ ถ้าหากว่า คนเกิดอังคารใช่ไหม จะค้าขายอะไรก็แล้วแต่ เอาความจริงใจเอาความเป็นกันเองเนี่ยเข้านำแต่วันศุกร์เอาความมีเสน่ห์ คุยแล้วรู้สึก ทำไมรู้สึกติดใจอยากไปพบไปเจอไปพูดไปคุยพ่อค้าแม่ค้าคนนี้อีกสุดท้ายอยากไปคุยบ่อยจนอะไรกลับไปซื้อกลับไปอุดหนุนต่อเนื่อง เห็นไหม ถ้าหากว่า เป็นวันพุธนะกลางวันรับราชการ รับ ทำพยาบาลงี้ใช่ไหม คือวันพุธเนี่ยเขาให้เกิดมาเพื่อพูดคุยเพื่อเจรจาเพื่อค้าขายถ้าไม่ได้ออกมา make money เงี้ยอาจจะรู้สึกเบื่อๆนิดนึง แต่ถ้าพอถึงจังหวะโอกาสอายุของเราเราได้ออกมาทำค้าขายเต็มตัว ให้เรารู้เลยว่านั่นน่ะคือชีวิตที่แท้จริงของเราตอนที่เป็นพยาบาลถือว่าดูแล take care แล้วก็ฝึก ในการที่จะเขาเรียกนะ มีทักษะในการที่จะคุยกับคนเจรจากับคนไปก่อน คืออาจารย์จะบอกว่าถึงจังหวะเวลานะทุกคนแหละ ถ้าได้ครอบครองกำไรสมบัติจักรพรรดิแบบนี้ มันจะเป็นจุดที่เริ่มที่จะเรียกเงินเข้ามาเน้นๆยิ่งถ้าได้ทำยันมหาเศรษฐีแบบนี้เอาไว้ที่บ้านที่ร้านนะนั่นน่ะคือจุดของความร่ำรวยที่แท้จริงส่วนบางคนบอกที่สุดของชีวิตเลยวันหนึ่งมีโอกาสมาพบเจออาจารย์เนี่ยได้เอามือมาให้อาจารย์น่ะลงวิชาฝ่ามือทองคำน่ะนั่นก็คือจุดที่เราอ่ะ จะสำเร็จมีพลังในการเรียกทรัพย์รับโชคติดมือเราพอหลังจากที่ลงวิชาฝ่ามือทองคำไปแล้วนะไปหยิบไปจับอะไรนะก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ตลอดชีวิตเลยแล้วพลังนะลงครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิต อย่างวันอาทิตย์ถ้าเป็นลูกจ้างหน่วยงานรัฐใช่ไหมก็อาจจะรอจังหวะ ที่ ดวงอ่ะเขาให้เรา มีสองอย่างคือหนึ่งได้บรรจุ ได้ตำแหน่งสูงขึ้นหรือสอง ได้กระโดดออกมาทำอะไรของตัวเองเลยเพราะวันอาทิตย์เนี่ยเขาพูดกันตามดวงนะ ถ้าเป็นลูกน้องเขาแล้วตำแหน่งไม่สูงนะจะเป็นได้ไม่นาน เขาให้เกิดมาเป็นนายตนเองนั้นอาจารย์คิดว่าถ้าเป็นลูกจ้างรัฐแล้วก็เป็นอยู่นานแล้วไม่ได้บรรจุสักทีอาจารย์คิดว่าน่าจะรอจังหวะชีวิต นะก้าวกระโดดเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการลาออกมาเองเลยแล้วถึงจังหวะนั้นนะได้มีกำไรสมบัติจักรพรรดิได้มียันมหาเศรษฐีหรือได้เดินทางมาลงวิชาฝ่ามือทองคำเนี่ยก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิตละแค่รอเวลา นะอย่างบางคนเป็น วันอาทิตย์จัด organize นะจัดงานอีเวนต์ต่างๆอันนี้ถือว่าเหมือนกับเป็นคนที่ต้องบริหารจัดการนะ ใช้ทักษะการนำเต็มตัวแบบนี้นะแค่มี กำไรสมบัติจักรพรรดิคู่นี้มียันมหาเศรษฐีนะแล้วก็ลุยงานไปเลยเวลาที่ทำงานนะมันได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ นะแล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะ มีโอกาสมาลงวิชาฝ่ามือทองคำกับอาจารย์นะก็จะเป็นจุดที่สำเร็จสูงสุดได้เงินก้อนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี พุธกลางคืน นะเป็นเซลล์พุธกลางคืนนี่ บางคนสงสัยพุธกลางคืนต่างกับกลางวันยังไง อาจารย์บอกให้ ขึ้นชื่อวันพุธเนี่ย ยังไงเสียก็เจรจาค้าขายเก่งอยู่แล้ว แต่พุธกลางคืนเนี่ย จะมีลูกเล่นลีลาเพิ่มขึ้นมา ค <laughs> ล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ สามารถที่จะมีลูกล่อลูกชน เวลาพูดอะไรเวลาทำอะไรแล้วมันดูน่าพิศวงน่าติดตามลึกลับนิดๆน่าติดตามหน่อยๆ สุดท้ายปลายทางเนี่ย เวลาที่เราเป็นเซลล์นะเราพูดกลางคืนนะ มันจะเข้าถึงใจคนได้ง่ายอ่านคนออก ทีนี้เนี่ยให้เราฝืนตัวนิดๆพูดกลางคืน พอลึกๆแล้วอ่ะถึงแม้ว่าเราจะคุยกับคนใช่ไหมเรื่อง เจรจาค้าขายใดก็แล้วแต่ลึกๆอ่ะเราอ่ะมีความ เป็นโลกส่วนตัวสูง ไม่ยอมให้ใคร ได้เข้ามาในโลกส่วนตัวได้ง่ายจริงอยู่ว่าเวลาที่เราเป็นเซลล์ใช่ไหมเราอาจจะ ต้องมีความสนิทสนมลูกค้าบางคนก็เพื่อผลงานของเรานั่นแหละ เราก็ต้องรู้จักบริหารให้มันพอดีพอดี เข้าใจใช่ป่ะให้มันพอดีพอดีเหมือนกับว่าให้เขามีความรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้รังเกียจเขา ในฐานะของส่วนตัวนะเพื่อที่เขาจะมีความพึงพอใจแล้วก็นำพาไปสู่ <laughs> การปิดการขายการทำธุรกิจของเราด้วยอันนี้มันเป็นศิลปะข้อหนึ่งเนาะ มันต้องเจอความพอดีถ้าเมื่อไหร่ที่มันรู้สึกว่ามันไม่พอดีไปเช่นห่างไปหรือใกล้ไปแสดงว่ามันทำผิดวิธีเราก็ต้องปรับให้มันอยู่ในระยะที่กำลังดี อะไรที่มันดีเราจะรู้สึกดี ง่ายไหมง่ายไหมให้ท่องแบบนี้ ส่วนการมีลูกเล่นลีลาการมีเขาเรียกนะกลวิธีในการที่เรา จะขายจะอะไรไม่ห่วงอยู่แล้วนั่นเป็นเรื่องที่เราเก่งที่สุดอยู่แล้ว ใครแอดไลน์อาจารย์ไปก็ไปปรึกษาหลังไมค์เนาะ ย้ำอีกทีนะไม่ว่าเราจะเกิดวันอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งที่เราอะตั้งใจมุ่งหวังคืออะไร คือการที่ได้มี นะ มีเงินมีทองใช้ ดังนั้นใครที่อยากมีเงินมีทองใช้ อยากสำเร็จมากๆเนี่ยก็ให้แจ้งอาจารย์ นะเพราะอะไร เพราะว่า ในบรรดาคนที่ เกิดในแต่ละวันเนี่ย อาจารย์จะบอกว่ามันมีเขาเรียกนะ มันมีวิธี ที่เราจะสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยได้ไม่ยาก เดี๋ยวนะอาจารย์ขอยกตัวอย่างให้ดูกันว่า ตอนนี้ มีใครที่อยู่ ตรงนี้บ้างเป็นลูกศิษย์อาจารย์ ใครที่เคยมาลงพิธีกรรมก็จะรู้ว่า เวลาเจออาจารย์แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้นะ สิ่งที่เราจะได้จากอาจารย์คืออะไรบ้าง ให้เราเนี่ยตั้งใจไปเลยนะว่าวันหนึ่งในชีวิตเนี่ย จะมีโอกาสได้มาพบกับอาจารย์ แล้วก็ได้ลงวิชาฝ่ามือทองคำที่วิชาฝ่ามือมีทั้งหมด3ระดับนะจะเป็นฝ่ามือทองคำฝ่ามือเงินล้านฝ่ามือเศรษฐีเอาแค่ว่าวันหนึ่งได้มาเจออาจารย์แล้วลงวิชาที่เกี่ยวเนื่องกับการเรียกทรัพย์รับโชคเข้ามือแบบนี้เนี่ย หลังจากที่เราได้ลงวิชาฝ่ามือทองคำติดตัวไปแล้วเนี่ย จะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีลาภติดตัวตลอดชีวิตไม่ว่าหลังจากนั้นจะไปหยิบจับอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเงินเป็นทองไปหมดพิธีกรรมฝ่ามือทองคำนั้นเนี่ยจัดขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อ ลงคาถานะผ่านแผ่นทองคำเข้าไปที่มือของเรานะการลงวิชาฝ่ามือทองคำนั้นน่ะจะทำให้พลังเนี่ยเข้าไปในมือและอยู่ติดตัวตลอดชีวิตโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกรีดไปเขียนอะไรที่มันเป็นสีสันเลยเพราะว่าการจานอักขระลงไปนั้นนะจะจานด้วยน้ำมันที่ปลุกเสกแล้วด้วยคาถาที่มองไม่เห็น แล้วพลังเนี้ย จะคงอยู่ตลอดไปถึงแม้ว่าลายมือของเราจะเปลี่ยนไปไงก็แล้วแต่ วิชาฝ่ามือทองคำจะทรงพลังอยู่เช่นนั้นตลอดไปอาจารย์จะบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยพอลงวิชาฝ่ามือทองคำไปแล้วเนี่ย จะไปเสริมทำให้ความงดงามนะของเราเนี่ยมันส่งประกายออร่าทำให้คนน่ะติดตาตึงใจอยากเอาเงินเอาทองมาให้เพิ่มขึ้นไปอีก ส่วนคนวันอังคาร ลงวิชาฝ่ามือทองคำไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ความรู้สึก ที่เป็นความไว้วางใจความเป็นกันเองของคนน่ะเวลาที่จะมาเจอกับเรารู้สึกว่าเป็นกันเองมากขึ้นไว้ใจมากขึ้นแล้วก็อยากจะให้เงินให้น้องอุดหนุนเรามากขึ้น คนวันพุธแน่นอนเลยเวลาลงฝ่ามือทองคำไปแล้วเนี่ยมือเนี่ยสองข้างของคนวันพุธเนี่ยที่หยิบจับไปแล้วก็เป็นเงินเป็นทองมันหยิบจับได้มากขึ้นได้เงินได้ทองมากขึ้นคนวันพฤหัสบดีลงฝ่ามือทองคำไปแล้วผลก็คือเวลาที่เราจะคิดจะพูดจะทำอะไรภายใต้หลักการภายใต้ความรู้ของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วย การดลใจบันดาลใจให้คนมีความรู้สึกเชื่อมั่นรู้สึกน่าเชื่อถือแล้วก็อยากจะเอาเงินเอาทองอยากจะจ่ายเงินให้เราโดยเฉพาะเราทำอาชีพที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่น่าเชื่อถือเป็นคนที่ทำงานก็เป็นคนทำงานที่มีมูลค่ามีค่าตัวสูงคนวันศุกร์พอลงฝ่ามือทองคำ